สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยากันเหมือนเดิมนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์หูยาวนะครับ วันนี้ก็มี2องค์มาเปรียบเทียบนะครับ วันนี้พยายามหาแสงที่แบบว่าให้ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ ก็เลยอยู่ประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชม สภาพผิวก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ สภาพผิวนะครับ แท้ 100% นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาเปรียบเทียบอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ คุณผู้ชม เป็นไงกันบ้างครับ นะครับ เนื้อผิวก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ของสภาพผิวที่ยังไม่ใช้กับพิมพ์ที่ใช้นี่ก็แตกต่างกันเยอะพอสมควรอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ สภาพผิวก็ สวยงดงามนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ ตัวเด็ดนะครับ ตัวเด็ดเลยนะครับ ตัวเด็ดของผมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เสียนแหลมนะครับ แต่ตัวนี้ เกรดไม่อยู่แล้วนะครับ เกรดหักไปถ้าอาจจะมีตังหน่อยก็อาจเดี๋ยวไปใส่เกรดให้นะครับ ใส่ทองไปเลยนะครับ เป็นเกรดนะครับ เนื้อผิวนี้นะครับ ยุคต้นๆนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ สมัยก่อนอาจจะยังไม่มีการไว้ห่วงด้านหลังนะครับ เพราะว่า ยังคิดไม่ถึงนะครับ ว่าต้องแฝงยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ครับใต้ฐานแบบชัดๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ ดินสมัยเก่านะครับ ของแท้ๆเลยนะครับ ให้มาให้รับชมในวันนี้นะครับ ส่วนมากพิมพ์เกรดยาวนี่จะมีจุดตำหนิอยู่ช่วงนี้นะครับ เห็นอยู่ตรงที่แขนนะครับ แล้วก็มาดูด้าน เนื้อโลหะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ก็มีหลายตัวนะที่ให้รับชมนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ